ติดตามความรู้รีวิว DIY ดีๆได้ที่ กลุ่ม Facebook Yaris ativ Society
วันนี้มีโอกาสได้มาทดสอบนะครับสเปรย์โฟมตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นสเปรย์โฟม cleaner ที่เอาไว้ทำความสะอาดเบาะหนังนะครับนี่ หนังกระเป๋า พวก โต๊ะเก้าอี้โซฟานะครับได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบทำความสะอาดดูนะครับแล้วเมื่อทำความสะอาดเสร็จก็จะใช้สเปรย์ dashboard polish ตัวนี้นะครับ เก็บความเงางามนะครับผม ดูเบาะนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นด่างๆแบบนี้ เนาะด่างๆแบบนี้ นี่เห็นไหมครับเนี่ยเราใช้ไปนานๆมันจะเกิดคราบเหลืองๆติดเบาะนะครับเนาะ พวกคราบ ต่างๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะหายไหมเนาะ ผมจะฉีดมันนะครับครึ่งเบาะก่อน เอาแค่เบาะนี้ก่อน ฉีดไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วทิ้งไว้สักครู่ เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับ เราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 30-40 วินาทีนะครับแล้วก็ จะเช็ดออกด้วยผ้านะครับมันจะมีตัวฝาเนี่ยมันจะมีตัวขัดนะเดี๋ยวผมลองขัดก่อนอย่างนี้นะครับค่อยๆขัดเพื่อให้คราบเนี่ยเห็นไหมครับดูดิ เห็นไหมเนี่ยมันเหลืองๆเนี่ยมันออกเลย กลิ่นหอมเหมือนมะนาวนะครับผมเราก็จะไล่ขัดไป ก็ไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะนะฮะไม่ต้องแรง น้ำหนัก แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกไหม เมื่อขัดเสร็จนะครับผม นี่ ครับเหลืองเลยแล้วเราก็ใช้ผ้าครับ เช็ดมันออก อันนี้ทิ้งไว้นานนะครับ เป็นปีเลย ดูที่ผ้าครับเหลืองเลยเห็นไหมครับ ดูผลงานครับ ใสปิ้งขึ้นมาเลยเห็นไหมกับแบบนี้เหลืองๆคล้ำๆแบบนี้นะครับ นะ นี่ครับสเปรย์ตัวนี้ ฟลามิงโก้ โฟม cleaner นะครับลองหาซื้อมาใช้กระป๋องละไม่กี่บาทครับ650 ml ใช้ได้นานหลายครั้งนะครับผม ขจัดคราบสิ่งสกปรกก็ขจัดคราบได้หมดนะครับพวกบนคอนโซลหน้าเบาะพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับไม่ทำลายเนื้อ หนังของเบาะนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัว นี้ลงเพื่อชัดเงาความเงางามนะครับ ผมครับ ที่เป็นผ้าแบบนี้เราก็ใช้ได้นะครับนี่ข้างประตูอย่างนี้ก็ใช้ได้มันเป็นสเปรย์โฟมนะครับทิ้งไว้สัก30วินาทีแล้วก็เดี๋ยวเช็ดออกนะครับ หลังจากขัดทำความสะอาดเรียบร้อยเห็นไหมครับ เบาะก็กลับมาเหมือนใหม่เลย นะครับ รอยด่างๆเมื่อกี้ก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ เวลาขัดเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 30-40 วินาทีแล้วก็ขัดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดออกเลยนะครับบนแดชบอร์ดก็นะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ใช้ ครีม แดชบอร์ดนะครับ Dashboard Polish นะยังไม่ได้ใช้นะเนี่ยก็มันก็มีความเงางามดูข้างประตูนะครับ นะครับ บริเวณผ้าก็ใช้ได้นะครับ กลับมาใหม่ เหมือนใหม่เลย โอเคนะครับ เหมือนใหม่ทั้งหมด
Yaris ativ Society.